ครับสวัสดีครับผู้ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวและก็รักในการเกษตรทุกท่านนะครับมื้อนี้ มาพบพ้อกับ ช่องเทอดธิดาฟาร์มนะครับ มื้อนี้เราก็มาเบิ่งงัวบรรยากาศของ ฟาร์มเทอดธิดานะครับ มีงัวหลายตัวครับสีแดงสีขาว นะครับสวยงามครับ อ่า กำลังให้อาหารครับ ตัวนี้ท้องแปดเดือนแล้วนะครับ ดูครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดมัก นะครับมักแบบใด ขอเชิญ นะครับ เชิญชมกันได้กับเทอดธิดาฟาร์มนะครับ อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ ครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า สี่ เก้า นะครับเบอร์โทร เฮียแม็กเทอดธิดาฟาร์มนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบิ่งครับบรรยากาศนะครับสมาชิกนะครับ สวยๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ